สวัสดีครับ ผมไลฟ์สดเลยนะ เอาเลยครับ เมื่อเรา เมื่อเราไอถึงเกี่ยวกับไอการที่มีโฆษณาอะไรที่เขา ส่งมาใน Facebook นะเราทำไปเลยนะครับ ไปโหลด ไปโหลดมาตามที่ผมไลฟ์เมื่อวานนี้นะ แล้วเราก็ไปโหลด Affiliate ไปโหลด Affiliate มา โหลด Affiliate มา การโหลด Affiliate พอโหลดปั๊บเราสมัครพอสมัครปั๊บให้เราไปดูใน ให้เราไปดูใน อ่า Shopee หรือ Lazada นะ Shopee หรือ Lazada พอเราดูใน Shopee หรือ Lazada ปั๊บนี่ เราก็เอาสินค้าของเขานั่นแหละนะครับ มา เราไปดูก่อนว่าสินค้าของเขามีอะไรบ้างของกินมีอะไรบ้างเราก็มาทำให้ดูนะครับ แต่เราไม่ต้องไปโฆษณาสินค้าเขาแค่เรากินให้ดู กินเนี่ยมันอันนี้ไงไปทำอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าของพวกของใช้ของอันนี้มันมี ของใช้พวกโต๊ะพวกอะไรมันมีมันมีหมดทุกอย่าง เรามาทำให้ดูแค่เราว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เฉยนะครับแล้วเราก็ไปเอา ลิงก์ เอาลิงก์ใน Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะ ลิงก์ใน Shopee หรือ Lazada เอามาแปะที่ในคลิปเดียว ในคลิปเดียว นะครับ มาแปะในคลิปเดียวของเรานะครับเวลาที่เขา ต้องการสินค้าปั๊บเนี่ยเขาจะได้ กดเข้าไปที่ลิงก์ กดเข้าไปที่ลิงก์ท่านก็จะมีรายได้นะครับผมก็ลองทำเหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยศึกษาไปผมให้ความรู้ตลอดนะครับไม่ไปเก็บ ไม่ไปหวงไม่ไปแพงนะครับ สิ่งดีๆไลฟ์สดแนะนำ นะครับอย่าลืมไปโหลดแอปนี้ ประโยชน์มีอะไรอีกนะครับในการทำคลิป เร็ว หรือคลิป ยาวคลิปอะไรที่ทำกันเผื่อมีรายได้ทุกคนนั่นแหละนะครับ อย่าไปหวง นะครับ ถามอะไรก็ทำไปเลยช่วยเขาไปมันได้บุญ บุญบารมีบุญนะมันไม่ได้สร้างกันง่ายๆนะครับ บุญนะมันไม่ได้ทำกันยังไงทำอย่างนี้ได้บุญนะเนี่ย นะครับ มันไม่ใช่ไม่ได้บุญนะ เมื่อเราทำไปแล้วเนี่ย อะไรก็ช่างอ่ะ ต่อไปภายในภาคหน้าเนี่ย เจอปัญหาอุปสรรคหรือเจอยังกระซาม มันจะมีสิ่งมาเกื้อหนุนตลอด มันจะมีสิ่งมาเกื้อหนุนตลอดจำไว้นะมันจะมีสิ่งมาเกื้อหนุน แต่ถ้า เรามัวแต่ เขาถามนั้นกักนั้นกักนี้ เมื่อมี บุญน่ะมันหมดเป็น จำไว้นะบุญมันหมดหมดเป็น บุญน่ะมันหมดเป็น เพศภัยเข้ามาตามโพงเสร็จเลย ไม่มีอะไรรองรับเลยนั่นคือบุญ นะครับ สร้างบุญบารมีไว้นะครับสิ่งที่มันดีและเกิดประโยชน์กับคนหมู่มากทำไปต่อไป นะครับ เมื่อเรา ทำไปโหลด Affiliate มานี่ โหลด Affiliate มามันได้อะไรอีก นะครับเมื่อท่านทำคลิป คลิป ตอนที่ท่านไม่มีสมาชิกเยอะๆเนี่ยท่านจะทำยังไง ให้มีรายได้ท่านก็ไปโหลด Affiliate มาเนี่ยไปแปะลิงก์เอาลิงก์เข้าไปแปะไว้ที่หน้า เรียว หน้าเรียวของท่านเนี่ยนะครับ เวลาเขาสั่งซื้อเหมือนเขากดตะกร้านั่นแหละเหมือนกันนะครับผมก็จะทำเหมือนกันศึกษาไปให้ความรู้ไป ไลฟ์สดไป อ่าแนะนำไปสร้างบุญบารมีตัวเองไป สร้างบุญบารมีตัวเองไป มัวแต่ไปกักหายหิวเลยไม่ได้อะไรหรอกนะครับ ได้อย่างหนึ่งในการที่เรา จะ เพิ่มผู้ติดตามจะทำยังไงผมจะบอกวิธี และไปทำ ทำไม่ทำแล้วแต่ การที่จะให้คนมาติดตาม เราต้องติดตามเขา เราต้องไปติดตามเขา ติดตาม ติดตามยังไงดูคนที่เขามี ผู้ติดตามเยอะๆ แล้วไปทำ คนที่มีผู้ติดตามมาเยอะหรือไม่เยอะแล้วกดดูไปก่อนดูโปรไฟล์เช็คดูดีก่อนเช็คเขาดูดีก่อน แล้วเราไปกดติดตามเขากดติดตามเพื่ออะไร ผมไลฟ์สดบอกเสมอว่า บอกเสมอเลยว่าการมีส่วนร่วม การมีส่วนร่วมนี่ไม่ใช่ว่าคุณจะทำแล้วคุณมีส่วนร่วมคุณดิ เอาเจ้ากูอยู่นี่ทำเจ้ากูอยู่นี่มันมีส่วนร่วมไหมน่ะ การมีส่วนร่วมคือการที่เราไปดูเขา กดไปหาเขา ติดตามเขาแล้วคนจะเห็นเขาจะเปิด เปิด ให้คนเห็นเราเยอะๆให้คนเห็นเรา แล้วก็ชอบในสิ่งที่เราทำเขาจะมาติดตามเรามันจะเร็ว มันจะเร็ว แล้วก็ในเพจของสมมติว่าเพจของสภ.เพจสำคัญสำคัญนี่ของหน่วยงานราชการนี่ นั่นสำคัญสำคัญมากๆสำคัญมากๆเพจ การแชร์หน่วยงานของรัฐ หน่วยงานของรัฐ ทำไมนะหน่วยงานของรัฐหรือว่า คนที่เขา ทำ สิ่งที่มันเกิดประโยชน์กับส่วนรวม ให้เราดู แล้วก็กดติดตามเขาแชร์ ออกไป นั่นแหละเขาเรียกว่าการมีส่วนร่วม แชร์ออกไป พอแชร์ไปปั๊บเฟซบุ๊กเนี่ย มันจะเปิดการทำให้เขาเห็นเรามากๆแล้วให้เขาเราทำคลิปลงไป ส่งมาในโทรศัพท์เราเนี่ย เฟซบุ๊กเขาแจ้งมาเลยว่าให้เดี๋ยวเขาจะเปิดเขาจะว่าเอ้ยให้เราทำคลิปแบบนี้นะ เพื่อให้ คนเห็นเรามากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนี่มันจะไปอย่างนี้ นะครับตามที่ผมทำนะ ตามที่ผมทำเราจะมานั่งแล้วก็ให้เขาติดตามเราอย่างเงี้ย มันช้านะครับ นอกจากว่าเราเนี่ย จะมีพรสวรรค์จะมีสิ่งที่เราเป็นแรง มันขึ้นอยู่กับคน ขึ้นอยู่กับคนคนทุกคนมันไม่เหมือนกันมันจะเบื่อกัน การพูดหนึ่งการไลฟ์สดคุณต้องไลฟ์ต้องไลฟ์สด แล้วการพูดความจริงใจไม่จริงใจเขารู้หมดนั่นแหละคนเฮาเนี่ย คนจริงใจไม่จริงใจแม้กระทั่งนั่งรู้ซื้อก็รู้ ต้องยังว่าไม่ คำพูดออกจากปากเนี่ย รู้เลยว่าจริงใจไม่จริงใจ ไม่ต้องยังมากไม่ เอาแบบนี้แหละ ห้าสี่สามสองตำเอียวเต็งตำบ่จักบ่รู้บัด การศึกษาคนนะ ทุกคนรู้หมดมีพรสวรรค์หมด สิ่งที่มันจะ คนในตัวตัวคนตัวคนคนหนึ่งจะรู้เองเลยว่า ตัวของตัวเราจะรู้เองเลยว่า คุณมีความจริงใจให้เขาแค่ไหน คุณมีการมีส่วนร่วมกับ คนอื่น คนอื่นทั่วโลกมากแค่ไหน การไลฟ์สดนี่มันเป็นการที่บ่งบอกตัวของเราด้วย นะครับ ถ้าเป็นเพื่อนเขาเขาเป็นเพื่อนเราแล้ว เฟซบุ๊กซูมเอาเฟซบุ๊กหรือว่าคนที่ อยู่ในหน่วยงานต่างๆเขามาองค์วนแหละนะเขาไม่ปึกหรอกนะครับ เขาปึกหรอกระดับขั้นเทพทั้งนั้น การศึกษาเขาศึกษาคน ดูคนเนื้อหาของเขาเป็นยังไงเขาอ่านโคตรอ่อนปันตัวหนังสือ ยิ่งกว่าตำราพันเล่มผมบอกไว้ก่อนยิ่งกว่าตำราพันเล่มล้านเล่ม ร้อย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 เล่มคนมีความจริงใจไม่จริงใจคนต้องการมีส่วนร่วมกับชุมชนคนที่ต้องการที่จะ ให้ความสำคัญนะคือคือคือ แสดงความจริงใจเห็นบ่มีแอบแฝงบ่มีแค่หาที่สามสองบ่มี เขาเอิ้นบ่หนาไว้หลังหลอกจบ บอกแค่นั้นแหละนี่ มันต้องไปอย่างนั้นนะครับ เขากะ ดูก่อนว่า รู้ว่าคนที่เขาถึงเขาไม่มีผู้ติดตามมากเขาไม่เป็นไรให้ความสำคัญเหมือนกันให้ความสำคัญยังไงดูว่าเขา เวลาเขาทำ ทำว่า เขาเล่นใน Facebook เนี่ย นะเล่น Facebook เนี่ยสมมติว่า เขาเข้ามาแล้วเราต้องดูก่อนว่าโปรไฟล์เขาเป็นยังไงโปรไฟล์ของเขาเป็นยังไงแล้ว เขาบล็อกโปรไฟล์ไหม ต้องดูก่อน นะครับบางครั้งนี่ถ้าเราไม่ดูเนี่ย เดี๋ยวก็โทษเดี๋ยวก็นั่นเดี๋ยวก็นี่มันจะเป็นอย่างนั้นให้เราเช็คดีๆในจุดนี้ คือเราให้ความสำคัญเขาเขาก็ให้ความสำคัญเรา เราให้ความสำคัญ ว่า คือคนหมู่อะไรก็ช่างที่ที่มัน ที่เราคิดว่า มันเกิดประโยชน์นะ มันเกิดประโยชน์เนื้อหาที่เขาให้มันเกิดประโยชน์มากกับคนหมู่มากเหมือนการจับยาเสพติดปุ๊บเนี่ยการให้ประโยชน์กับคนหมู่มากไหม มันเป็นการให้ประโยชน์กับคนหมู่มากเราก็ต้องแชร์เราก็ต้องติดตาม แล้วเขาเขาเห็นเฮา มันจะกระจายเลย กระจายออกไปหรือพี่ๆที่เขาพัฒนาร่างกายนี่ เกิดประโยชน์กับคนหมู่มากไหม เขาให้ความสำคัญกับคนหมู่มากนั่นแหละ มันไม่มีไม่ได้เอียงไปแค่แช่แช่แช่ไปนะ ตัวตัวคนที่ทำน่ะได้ ตัวคนที่ทำน่ะได้แช่ออกไปนั่นได้ ได้ ไม่ใช่ว่าเขาแชร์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 ไปแล้ว ตัวคนที่แชร์ออกไปน่ะได้ประโยชน์ขึ้นมามันจะเป็นคล้ายๆลูกโซ่เข้าใจป่ะ เพราะเราไต่ step เราไต่ step คือเขาขึ้นบันไดเนี่ย เขาขึ้นไปฮอดแล้วบันไดชั้นที่สี่ที่ห้าเขายังอยู่บันไดขั้นที่หลู่อยู่ขั้นสุดท้ายอยู่แล้วเขาเห็นจังไดเขาก็ต้องไต่ตามเขา ก็ค่อยก้าวตามเขา แล้วเราก็อยู่ขึ้นไปอยู่บันไดที่สี่ที่ห้าเหมือนเขา นั่นแหละนะ แล้วก็ ส่วนถ้าเราต้องการที่จะ ไปโหลด Affiliate มาเนี่ย แล้วเรามีผู้ติดตามไม่มากไม่มากเราทำยังไงก็ไปโหลด Affiliate มา แล้วลิงก์ไปแปะที่คล้ายกับไอ การขายสินค้าอยู่ใน Shopee Lazada อะไรนั่นนะ เมื่อเขามากดแล้วเราก็ได้เป็นส่วนแบ่งแค่นั้นจบ โอเคครับสวัสดีครับ